สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนัก มาดูรายการมวยวันนี้นะครับคู่แรกเป็นอำนาจเดชศิษย์นายกโมด วันนี้พบกับเสือคิมกอรุงธนเกียรติที่หนัก 114 ปอนด์ และคู่ที่2นั้นเป็นสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิม วันนี้พบกับทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ทั้งคู่จะพบกันที่หนัก 115 ปอนด์ และคู่ที่ 3 ของรายการนั้นจะเป็นไทยสจเปียกอุทัย ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัย วันนี้เจอกับจอมแกร่ง ฝีมือดีจากอำเภอปากคำ บุรีรัมย์ เจ้าวุฒิไกรวีเคเขาใหญ่หรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิ์วีรชาติเดิม และเพียงรายการวันนี้ เป็นทางด้านกาก้าแป๊ะมีนบุรี พบกับทางด้านแรมบ็องสิทธิ์เสตู หรือเจ้าแรมบ็อง ธ.เถระพัฒน์ที่หนัก 127 ปอนด์ ส่วนไทยกับทางด้านกุหลาบดอยนั้นพบกันที่หนัก 135 ปอนด์ นะครับ นี่เป็นรายการมวยของ ช่องเจ็ดสีวันนี้เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นอำนาจเดชสิทธินายกโมด กับทางด้านเสือคิมกอรุงธนเกียรติ อำนาจเดชนั้นก็ซ้อมอยู่กับทีมงานอันสุขุมวิทยิมนะครับ อายุ 18 ปีสูงประมาณ 165 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับทั้งคู่เนี่ยตกมวยรอบปูนเสือมา เป็นมวยเดินหน้านะครับ เตะ ขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรง อาวุธหนักแรงทุกลูกครับจิตใจสู้ดีสำหรับอำนาจเดชสิทธิยกโมด วันนี้มาเจอกับทางด้านเสือคิมกอรุงธนเกียรติ หรือเจ้าเด่นหนองคายผู้กองหยัดอุดมสุขนะครับหรือเจ้าเด่นหนองคาย ศิษย์สองพี่น้อง มวยขวาตีนหนักแรงหมัดคมครับตัวนี้ ช่วงที่มาต่อยมวยรอบคุณเสือไฟสุดท้ายนี่แพ้ให้กับทางด้าน เพชรสังวานสสมานกาเมนครับวันนั้นยก3โดนศอกร่วงนะครับโดนนับ8แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาสู้ได้ดี ก่อนหน้านี้ก็ไปพบกับเจ้าฉลามดำในฉลามดำก็เก๋าแกร่งนะครับพ่ายคะแนนขาดลอยมา กลับมาต่อยอยู่ 3-4 ไฟหลังเนี่ยเสือคิมร่างกายเริ่มเข้าที่นะครับเป็นมวยที่เข่าในแข็งแกร่ง แต่ที่เด็ดอยู่ที่หมัดขวาศอกขวานะครับเป็นมวยที่ใช้อาวุธหมัดศอก ได้คมได้หนักได้แรง และเป็นมวยเก๋าเกมหยุดไปนานแล้วกลับมาต่อยมา 3-4 ไฟร่างกายเริ่มดีขึ้น ถ้าเปรียบกระดูกมวยกับทางด้านอำนาจเดชนะครับเสือคิมดีกว่าเยอะ ร่างกายดีนะครับ ช่วงหลังๆนี่มาซ้อมอยู่กับทาง หมาน้อยอุดรนะครับค่ายศิลักษ์มวยไทย วันนี้นะครับเจอกับทางด้านอำนาจเดช ซึ่งฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ ความมั่นคงมีน้อยวันนี้มาเจอกับเสือคิม ผมมองว่าเสือคิมมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้นะครับ โดยลูกหมัดลูกศอกที่คมกริบหนักแรงร่างกายเริ่มดี เจอกับหน้าเดชวันนี้ผมให้ทีเด็ดไปเลยนะครับคู่แรกผมชอบไปที่เสือคิม กอรุงธนเกียรติซ้อมอยู่กับทีมงานมาน้อยอุดร หรือเจ้าเด่นหนองคายผู้กองหยัดอุดมสุขนะครับ คู่แรกของรายการวันนี้ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นสิงเหแสนชัยมวยไทยยิม กับ ทางด้าน เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง สิงเหเนี่ยเป็นมวยจากโคราชนะครับตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเป็นนักล่าเดิมพันแถวภาคอีสาน มาอยู่กับทางด้านครูเยี่ยมนะครับบ้านหนองหญ้าขาว หนองหญ้าขาวเนี่ยครูเยี่ยมจะเปิดเป็นค่ายศิษย์ครูเยี่ยม ซึ่งมีมวยเก่งระดับประเทศอยู่หลายตัวนะครับ ต่อยช่วงนั้น30กว่ากิโลเนี่ย20กว่า30โลเนี่ยใช้ชื่อเหมันศิษย์ครูเยี่ยมนะครับเป็นมวยขวาเดินปั้มเดินตีขวางหน้าเดินแทงแกร่งครับตัวนี้แต่ว่าหยุดไปนานครับเกือบปี ตอนมาอยู่กับเสียแขกใหม่ๆนะครับน้ำหนักประมาณ 35-36 กิโลเนี่ย ต่อยเดิมพันกับเจ้า สตางทองนะครับเพชรหนองบัวเดิมพัน 200,000 บาท พ่ายคะแนนสูสีนะครับแต่วันนั้นแพ้ใหญ่ กระดูกของทางด้านสตางทองก็ดีกว่านะครับก็พ่ายคะแนนไป แล้วก็แพ้คะแนนเจ้าไฟป่าจอพัทยานะครับช่วงน้ำหนัก 36-39 กิโลมาต่อยกับเจ้าสายเพชรพยัคฆ์อรุณนะครับมาชนะน็อกเจ้าลิงลมเทียนมวยไทย เคยมาต่อยช่องเจ็ดสีช่วงหลังคู่เอกอยู่ประมาณ2 ครั้งนะครับ เจ้าสิงเหเนี่ยเขาในแข็งแกร่งเดินดีแต่ว่าหยุดไปนาน วันนี้มาเจอกับเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ มวยตัวนี้แกร่งเหมือนกัน ฟอร์มสด 3-4 ไฟหลังเนี่ยโอ้โหสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ เป็นมวยฝีมือดีเขาในแข็งแกร่งวางแข้งตีนหน้าหนักแรงเหมือนกันนะครับซ้อมอยู่กับอัธชัยปอสำราญชัยที่กรุงเทพนะครับเป็นมวยฝีมือดี น่าติดตามนะครับวันนี้ผมมองว่าเจ้าสิงเหเนี่ยหยุดไปนาน ร่างกายปล่อยขึ้นมาน้ำหนัก50กว่ากิโลนะครับวันนี้ มาเจอกับทางด้านเสมอสิงห์ผมมองว่าไล่ไม่ทันนะครับเขาดีไล่ไม่ทัน อยู่กับทีมงานเสียแขกก็จริงครับเขามีดีมาแน่นอน แต่ผมมองว่าเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเนี่ยอยู่กับทางด้านอัธชัยปอสำราญชัยนี่ฝีมือดีนะครับเขาเกม วันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ครับให้เป็นทีเด็ดตัวที่2นะครับ เด็ดตัวแรกผมให้เสือคิมนะครับลุ้นน้ำน็อกได้ครับมันดักศอกคม เสริมมาจิตใจดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้ตัวที่2ให้กับทางด้าน เจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับซ้อมอยู่กับอัธชัยปอสำราญชัย ส่วนคู่ที่3ของรายการนั้นเป็นเจ้าไทยสจเปียกอุทัยครับวันนี้เจอกับ ทางวุฒิไกรวจักรวุฒิ หรือเจ้ากุหลาบดอยสิทธิ์วีรชาตินะครับจากประคำ บุรีรัมย์ที่หนัก135 ปอนด์ เจ้าไทยนี่ซ้ายทอร์นาโดนะครับน้องชายเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัย หนักแรงทั้งพี่ทั้งน้องครับ มวยตัวนี้เตะขาต่อยหมัดนะครับเตะขาต่อยหมัดลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด ต่อยท้องสลับใบหน้าหนักแรงครับ วันนี้มาเจอกับทางด้าน เจ้าวุฒิไก่วีเคเขาใหญ่หรือทางด้าน กุหลาบดอยศิษย์วีรชาติจากประคำนะครับ กุหลาบดอยเนี่ยมาซ้อมอยู่กับทาง ทีมงาน พีเคนะครับพีเคของเสียแขก การฟิตซ้อมดี มียอดอัจฉริยะ นักมวยระดับประเทศนะครับ เป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อม การวางแผนการเทรนการติวนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ย ทางด้าน เจ้าวุฒิไก่นี่ขึ้นมาไม่แลกแน่ครับ ถ้าแลกในโอกาสพลาดมีเช่นกัน แต่ว่าถอยตั้งรับรอ ดักศอก บวกหมัด วางแข้ง หาโอกาสเตะก้านคอลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน วันนี้ผมมองว่า ทางด้านกุหลาบดอยศิษย์วีรชาติหรือเจ้าวุฒิไก่เนี่ย สูงยาวกว่านะครับสูงยาวกว่า น่าจะเล่นฝีมือ ไม่แลก นะครับไม่แลก รอดักรอบวกรอสวนหาจังหวะดีๆ วันนี้เอาตัวรอดได้ครับผมชอบไปที่ วุฒิไก่วีเคเขาใหญ่นะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับเจ้ากาก้าเอสอาร์แป๊ะมีนบุรี หรือเจ้าทมินดำอวัดเชิดนะครับ นักมวยจากกัมพูชาวันนี้เจอกับทางด้าน แรมบ็องสิทธิเสตู แรมบ็อง รีซอการค้าหรือเจ้าแรมบ็อง ธ.เถระพัฒน์นะครับ ตัวนี้ซ้ายหนักแรงจากลำพูน ซ้อมอยู่ที่ค่าย ปอสายไหมที่เชียงใหม่นะครับ ตัวปั้มตัวลงนวมก็เยอะ ร่างกายก็เริ่มดีแต่ว่าวันนี้โอ้เจอกับกากาแป๊ะมีนบุรีเปรียบเสมือนเจ้าถิ่น ซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมีนบุรีนี่มาตรฐานการฟิตซ้อม ช่วงหลังร่างกายดีฟอร์มสด คู่นี้หนักแรงพอๆกันนะครับ หนักแรงพอๆกัน ใครพลาดใครโดนมีโอกาสร่วงโดน นะครับ หลวมมีโอกาสพลิกหลวมมีโอกาสร่วงมีโอกาสนอนทั้งคู่ แต่ว่าแต่ก่อนนี่กากาแป๊ะมีนบุรีต่อยมวยรอบนะครับ ต่อยมวยรอบนี่เป็นมวยเข่า ประมาณ105 ปอนด์นี่เข่าในล้วนๆเดินจับเดินตีเดินปั้มเดินแทง ช่วงหลังพัฒนาฝีมือมาเนี่ยร่างกายโตขึ้นนี่มีแข้งมีหมัดเสริมนะครับหมัดหนักหมัดแรงเข่าในแข็งแกร่ง เรทเปิดมาในฐานะเจ้าบ้านนะครับผมมองว่าเป็นฐานะเจ้าบ้าน เครือของทีมงานผู้จัด หรือทีมงานแป๊ะมีนบุรีเนี่ย เปิดมาในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเป็นต่อ ส่วนตัวผมนะครับมวยคู่นี้โอกาสนำนอกใกล้เคียงกัน แต่เข่าในนี่กาก้าดีกว่าแน่นอน แต่ผมยังชอบไปที่แรมบ็องสิทธิเสตุ แรมบ็อง ธ.เถระพัฒน์ตัวนี้นะครับ โอกาสลุ้นน้ำนอกได้เช่นกันหมัดซ้ายหนัก ตีนซ้ายหนักแรง ลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน ลงทุนน้อยได้เยอะนะครับ โอกาสชนะใกล้เคียงกัน ผมอยากให้ลงทุนลองคู่นี้นะครับแต่ว่าผมชอบไม่มาก แต่ถ้าจะให้เลือกนะครับผมให้ลงทุนรองไปที่ เจ้าแรมบ้องสิทธิ์เสตูนะครับอย่างเพชรสุขุมวิทก็ชนะน็อกมาแล้วนะครับ เพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับหรือเจ้าเลียาปอนุช เขาก็ต่อยนับต่อยน็อกมาได้เช่นกันวันนี้ไม่แน่นะครับมีโอกาสลุ้นนับน็อกเช่นกัน แต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อกท้ายๆ ถ้าจะไปแลกเข่า เดินจับเดินตี แลกกับทางด้านกาก้าเป็นรองแน่นอน วันนี้ตีนซ้ายหมัดซ้ายลุ้นได้นะครับลงทุนน้อยได้เยอะผมให้ลงทุนลองไปที่แรมบ้อง ธ.เถระพัฒน์นะครับ สรุปแล้ววันนี้คู่แรกผมชอบไปที่เสือคิมกอรุ่งธนเกียรติซ้อมอยู่ที่ศรีลักษณ์มวยไทยของเฮียหมาน้อยอุดร ให้เป็นทีเด็ดตัวแรกผมมองว่ามีลุ้นนับน็อกได้นะครับ หมัดขวาหนักแรงต่อยโดนเนี่ยมีสิทธิ์ร่วงหล่นได้นะครับตัวนี้เข่าในก็ไม่เป็นรอง รูปร่างก็ไม่เป็นรองครับวันนี้ได้สูงนิดหน่อยแต่ว่าความหนาอาจจะเสียเปรียบอำนาจเดช คู่แรกผมไม่ทีเด็ดนะครับส่วนคู่ที่สองผมไม่ทีเด็ดอีกตัวครับ เจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง วันนี้เจอกับเจ้าสิงห์เหพีเคสัญชัยมวยไทยยิมหรือเจ้าเหมันสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับมวยโคราช แต่ก่อนมาอยู่กับครูเยี่ยมที่นางรองนะครับบ้าน น่าจะเป็นหนองยะขาวเลยอะไรเนี่ยนะครับผมเคยไปอยู่ กระดูกดีนะครับซ้อมอยู่กับอัตชัยปอสำราญชัย เป็นทีเด็ดตัวที่สองเลยนะครับ ส่วนตัวที่สามนี่ผมชอบไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิวันนี้ต่อยให้ละเอียดหน่อย รอดัก รอบวกศอกบวกหมัดได้นะครับรอจังหวะเตะก้านคอถ้าท้ายเข่าในแข็งแกร่งกว่านะครับได้สูงได้ยาวอย่าไปแลกหมัดอย่างเดียวเป็นพอนะครับรอดักรอบวกเขาผมเชื่อนะว่าทางทีมงานของ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ไปซ้อมอยู่นะ มีแต่ระดับยอดมวย คงจะเทรนเอาตัวรอดได้แน่นอนครับวันนี้ ผมชอบไปที่เจ้าวุฒิไกรหรือเจ้ากุหลาบดอยจากประคำบุรีรัมย์นะครับ และคู่ของรายการวันนี้ผมมองว่าไม่ห่างครับมวยคู่นี้ โอกาสนับน็อกใกล้เคียงกัน ผมยังชอบไปที่แรมบ้องสิทธิ์เสตู แรมบ้องถอดเถระพัฒน์ตีนซ้ายหมัดซ้ายยาวแลกเข่าอย่างเดียวครับนอกนั้นมีโอกาสลุ้น 50-50 ครับลงทุนน้อยได้เยอะ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับของผมจงโชคดีร่ำรวยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอด พบกันใหม่คลิปหน้าการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักครับสวัสดีครับ